สวัสดีครับ ผมนะครับ ชื่อบัดดี้ครับผม
ชื่อลอนนี่
ผมชื่อกิตนะครับ
ครับผมเรานะครับก็คือผมกับน้องเนี่ยก็จะเป็นเจ้าของร้านของ Meat and Greet Burger Classic นะครับ ร้านนี้นะครับมีจุดกำเนิดมาได้ยังไง ก็คือว่าหนึ่งผมได้เปิดสาขาแรกอยู่แล้วที่หมู่บ้านสัมมากรนะครับ สุขาสามนะครับ ก็จะเป็นขายเกี่ยวกับเนื้อโคขุนแช่แข็งแล้วก็เนื้อสไลด์ครับ เพราะว่าผมเอาวัตถุดิบมาจากผมมีฟาร์มของโคขุนของเราอยู่แล้วเนี่ยผมก็นำวัตถุดิบของเรามาแปรรูปเพื่อให้พี่น้องมุสลิมหรือพี่น้องทุกคนในประเทศไทยครับได้ลองชิมเนื้อเนื้อโคขุนครับสดจากฟาร์มครับ คือเราจะแยกเนื้อโคขุนกับเนื้อโคธรรมดาเนี่ยครับเนื้อโคขุนของเราพิเศษยังไงคือเราจะใช้การขุนอย่างพิถีพิถันแล้วก็ถูกหลักศาสนาของเรานะครับผม ที่ร้านสาขาแรกนะครับ เราจะจะมีทุกส่วนของเนื้อวัวครับว่าเนื้อโคขุนของเราเนี่ยมีอะไรบ้างแยกเป็นส่วนๆไป แต่สาขาเนี่ยเราจะเน้นเป็นร้านอาหาร ผมก็เลยคิดว่าพี่น้องมุสลิมเนี่ยจะมีร้านอาหารแบบอยากจะทานอะไรที่ที่หาทานได้ยาก แล้วก็อยากจะลองทานดูก็ผมก็คิดว่าเรามีวัตถุดิบอยู่แล้วนะครับ เราก็จะเอาเนื้อเบอร์เกอร์ เนื้อเบอร์เกอร์เนี่ยเราเอาเนื้อโคขุนอย่างดีมาทำแล้วสูตรผสมเนี่ยก็เป็นสูตรของเราเอง เราได้ลองทุกอย่างแล้วว่าเราโอเคแล้วลงตัวปุ๊บเราก็ลองมาเปิดร้าน คอนเซ็ปต์ของร้านเนี่ยครับจะเป็นธีมสีขาวแดง ขาวแดงนี่คืออะไรคือเราจะให้ทุกคนรู้ว่าเอ้ยเป็นจุดเด่นว่าตรงเนี้ยนะพี่น้องเข้ามาเห็นปุ๊บ เอ้ยจะใช่เราสามารถทานได้เหรอมีตาฮาลาลเหรอ มากินได้เหรอ ซึ่งเป็นความแตกต่างจากร้านอาหารทั่วๆไปอยากให้เฮ้ย เข้ามาเฮ้ยโดนอ่ะอะไรประมาณเนี้ยครับผม เข้ามาปุ๊บในร้านก็จะจะบอกราคาบอกเมนูป้ายอะไรอย่างเงี้ยคือเมนูทุกอย่างเนี่ยทางทางร้านเราเนี่ยเราได้คิดกันเองหมดเลยครับ
แล้ววันนี้ทำอะไรบ้าง
ครับผมก็มาช่วยพี่ช่วยพี่ทำครับทุกวันครับ
ครับผมเราก็เปิดร้านมาช่วยๆกันครับพี่น้องกันแล้วก็นี่ก็เพื่อนผมครับ มาช่วยอีกแรงหนึ่งครับทำให้ร้านเราเจริญต่อไปได้ได้ดีขึ้นครับ
เออแนะนำร้านหน่อยว่าร้านอยู่ที่ไหนเบอร์ติดต่อ
ร้านนะครับจะจะอยู่ติดกับห้างซีคอนสแควร์นะครับ แต่ถ้าเราวิ่งมาทางเส้นศรีนครินทร์เลยซีคอนสแควร์มาปุ๊บก็จะเลี้ยวซ้ายซอยศรีนครินทร์ห้าสิบเอ็ดครับผม
ตลาดนัดรถไฟ
เลี้ยวเข้ามาปุ๊บตลาดเป็นอยู่ที่ตลาดนัดรถไฟครับ เวลาเลี้ยวเข้ามาจากซอยศรีนครินทร์ห้าสิบเอ็ดแล้วปุ๊บร้านจะอยู่ทางซ้ายมือครับ ร้านแดงๆจะเห็นได้ชัดครับ
ติดตามได้จากไหนบ้างครับเฟซบุ๊ก
คือจะมีทางร้านเรานะครับ ก็จะมี Facebook ของชื่อร้านนะครับ ก็คือว่าเราสามารถติดตามความคืบหน้าของร้านอัปเดต เราจะอัปเดตทุกวันครับว่า ความคืบหน้าของร้านเป็นไงบ้างตามตามชื่อร้านเลยครับ Meat and Greet Burger Classic ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ